ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นี้เป็นจังหวะชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลังและโชคลาภโดยเฉพาะหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ดาวพุธย้ายเข้าราศีของท่านจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านการงานการเงินและความรักยิ่งหลังวันที่สิบสามจะมีข่าวดีที่รอคอยโอกาสก้าวหน้าเปิดกว้างแต่ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวสองดวงค่ะ คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม และวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ เวลา สามนาฬิกาสิบสามนาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมเช่นกันค่ะ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับท่านค่ะ เนื่องจากท่านมีดาวเสาร์สถิตในราศีของท่านอยู่แล้ว และกำลังจะมีดาวสำคัญอีกสองดวงย้ายเข้ามาเสริมพลังค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวเสาร์ที่สถิตในราศีของท่าน ส่งผลให้ท่านมีความรอบคอบ มีวินัยในการทำงานสูง มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบงานที่ท้าทาย ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านก็กำลังวางแผนเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หรือกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญจะเกิดขึ้นในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ เมื่อดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีของท่านมารวมตัวกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์กับดาวพุธถือว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ท่านมีความคิดสร้างสรรค์ มีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นพิเศษ เหมาะกับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ การเจรจาต่อรองหรือการสื่อสารกับผู้คน บางท่านก็มีโอกาสในการเป็นวิทยากร ได้รับเชิญให้ไปบรรยายในที่ต่างๆ หรือได้แสดงความสามารถในที่สาธารณะ และเมื่อถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีของท่านเช่นกัน การรวมตัวกันของดาวทั้งสามดวงนี้ถือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมมีบารมี และได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง ท่านมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่อง หรือได้รับความสำเร็จที่รอคอยมานาน บางท่านก็ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการสมัครงาน การสอบ หรือการขอทุนนะคะ ในด้านการเงินดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนกระดุมพระแถมยังได้ตำแหน่งอุดด้วย ถือเป็นโอกาสทางการเงินและความมั่งคั่ง ท่านจะมีรายได้พิเศษ มีโอกาสในการลงทุน นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิด เช่นได้โบนัสพิเศษ ได้รางวัล หรือผลตอบแทนจากการลงทุน รวมทั้งธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีแนวโน้มเติบโตค่ะอย่างไรก็ตามเนื่องจากในเรือนนี้มีพระราหูสถิตอยู่ด้วย ก็ขอให้ระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะการชักชวนจากคนที่เพิ่งรู้จักนะคะ ในด้านความรักช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามค่ะ ท่านที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์จะพบรักแบบฉับพลัน หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาทาบทามเรื่องคู่ครองนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้น เช่นอาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน พูดถึงการแต่งงาน พูดถึงการมีลูก หรือว่าการลงทุนร่วมกันค่ะ ในด้านสุขภาพจังหวะนี้ขอให้ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและการพักผ่อนนะคะ ท่านอาจจะมีความเครียดจากครอบครัวหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยก็ขอให้หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลเรื่องการกินการนอนให้เป็นเวลาค่ะ ข้อควรระวังพิเศษในช่วงนี้ก็คือการรับมือกับความสำเร็จและโอกาสที่เข้ามามากมายนะคะ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ขอให้ท่านใช้เวลาพิจารณานิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ขอให้ใช้สติและความรอบคอบในการพิจารณาทุกเรื่องค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะทองที่ท่านจะได้แสดงความสามารถได้ฉกฉวยโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ ด้วยพลังของดวงดาวที่เข้มแข็งท่านจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากในประเด็นต่างๆที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของเรา ก็จะโคจรผ่านราศีต่างๆ ส่งอิทธิพลกับประเด็นต่างๆในชีวิตค่ะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้างนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน การเงินและทรัพย์สินมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะมีรายได้ไม่แน่นอนหรือว่ามีรายจ่ายฉุกเฉินนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายและการลงทุนเหมาะกับการวางแผนการเงินระยะยาวค่ะ วันที่สี่กับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ การติดต่อสื่อสารการเดินทางจะมีพลังเป็นพิเศษนะคะ ท่านจะมีความขยันขันแข็งในการประสานงานในการเจรจา มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีจากพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานก็เหมาะกับการนำเสนองานหรือเจรจาต่อรองค่ะ วันที่หกกับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ท่านอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ เหมาะกับการปรับปรุงบ้าน การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งท่านก็จะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวหรือว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะ วันที่แปดกับเก้ากุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน เรื่องความรักเรื่องความคิดสร้างสรรค์แหมเรียกว่ามีพลังงานมากเลยนะคะ งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์จะมีความท้าทายมีความโดดเด่นค่ะ เรื่องความรักก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจนะคะ หรืออาจจะต้องมีการแข่งขันนะคะ ส่วนในเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยขอให้ระมัดระวังการใช้อารมณ์ค่ะ วันที่สิบกับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ การงานของชาวลัคนาราศีกุมมีความมั่นคงมีความราบรื่นนะคะ คือท่านอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือว่างานที่ต้องรับผิดชอบมาก แต่ว่าท่านก็จะมีความสามารถในการปรับในการพัฒนาวิธีการทำงานทำให้งานออกมาดีออกมาราบรื่นค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ ความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักรวมทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญามีความชัดเจนค่ะ อาจจะมีการตัดสินใจสำคัญในเรื่องความร่วมมือนะคะ การเจรจาต่อรองมีแนวโน้มประสบความสำเร็จ เหมาะกับการสร้างพันธมิตรหรือขยายความร่วมมือค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่แปด วันที่เก้า และวันที่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว เฮงเฮงรวยรวย คิดอะไรได้สมดังใจ ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ